สวัสดีค่ะ เลขวิ่งหวยลาวนะคะ ในชุดนี้เป็นเลขวิ่ง 7 งวด มาได้บนล่างนะคะ ไปกลับได้ทุกหลักเลยแบบที่ไม่ได้ปักหลักให้ สูตรนะคะก็จะใช้เป็นตัวเลขหลักพัน บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 3 บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 3 นะคะ ไม่ได้บวกเลขคงที่สำหรับสูตรนี้ วิ่งเริ่มตั้งแต่ 14 กันยายนนะคะ ชุดนี้เป็นชุดที่คิดขึ้นมาใหม่นะคะ แทนตัวเลขของงวดที่แล้วที่ลงให้เป็น 6 งวดแล้วหลุดไปนะคะ เลขวิ่งตัวนั้นไม่เข้าเลข 6 ที่เราคำนวณได้ มาดูตัวเลขที่จะคำนวณจากสูตรนี้นะคะ ใช้สูตรหลักพันเริ่มที่วันที่ 14 กันยายน หลักพันรอบนี้เป็นเลข 4 แล้วก็บวกด้วยหลักร้อยคือเลข 5 คูณ 3 ได้เท่ากับ 15 หลัก 10 รอบนี้เป็นเลข 3 นะคะ 3 คูณ 3 ได้เท่ากับ 9 5 4 บวก 5 ได้เท่ากับ 9 9 บวก 9 ได้เท่ากับ 18 วันที่ 17 นะคะ ผลที่ออกคือ 1138 ได้เป็นเลข 8 นะคะ ไปตกที่หลักหน่วย งวดต่อไปใช้หลักพันเป็นเลข 1 บวกด้วยหลักร้อยคือเลข 1 นะคะ คูณ 3 ได้เท่ากับ 3 หลัก 10 รอบนี้คือเลข 3 3 คูณ 3 ได้เท่ากับ 9 1 บวก 3 เป็น 4 4 บวก 9 ได้เท่ากับ 13 ผลงวดต่อมา 21 กันยายนนะคะ 8413 เราได้เลข 3 ไปตกที่หลักหน่วย ได้หน่วย 2 งวดแล้วนะคะ ตัวต่อไปหลักพัน บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 3 4 คูณ 3 ได้ 12 หลัก 10 คือ 1 คูณ 3 ได้ 3 2 8 บวก 2 ได้ 10 10 บวก 3 ได้เท่ากับ 13 23 กันยานะคะ 0 1 3 8 ได้เลข 3 นะ ตกที่หลัก 10 นะคะ ข้ามมาที่หลัก 10 แล้ว งวดต่อไป หลักพันรอบนี้เป็นเลข 0 หลักร้อยคือเลข 1 คูณ 3 ได้เท่ากับ 3 หลัก 10 คือเลข 3 3 คูณ 3 ได้เท่ากับ 9 3 บวก 2 3 บวก 9 ได้เท่ากับ 12 นะคะ วันที่ 24 5062 เราได้ 2 นะ แล้วก็ไปตกที่หลักหน่วยนะคะ ได้หลัก 10 กับหลักหน่วยตลอดเลยนะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะไปตกที่หลักไหนอีก 24 กันยานะคะ หลักพันเป็นเลข 5 หลักร้อยรอบนี้คือเลข 0 บวกด้วยหลัก 10 คือเลข 6 คูณ 3 ได้เท่ากับ 18 5 บวก 8 ได้เท่ากับ 13 28 กันยา 3 2 5 3 เราได้เลข 3 มันตกที่ 2 หลักนะคะ เป็นหลักพันกับหลักหน่วย ได้ 2 หลักแล้วนะคะ ต่อไปวันที่ 28 28 หลักพันของเราเป็นเลข 3 หลัก 10 เป็นเลข 2 นะคะ2คูณ3ได้เท่ากับ 6หลักร้อยนะคะ หลักร้อยเป็น 2 แล้วก็หลัก 10 คือ 5 5 3 ได้เท่ากับ 15 3บวก6เป็น 9 9บวก5ได้ 14 1 ตุลา 8841 นะคะ เราได้ 4 นะ ตกที่หลัก 10 เป็นเลข 4 ถัดไปนะคะ ใช้หลักพันเป็นเลข 8 หลักร้อยคือเลข 8 8 3 ได้ 24 หลัก 10 คือเลข 4 คูณ 3 ได้เท่ากับ 12 8บวก4ได้ 12 2บวก2ได้เท่ากับ 4 5 กันยา 5 ตุลา 3974 นะคะ เราได้ 4 ไปตกที่หลักหน่วย งวดต่อไปเลยนะคะ ถ้ารอบนี้เข้าก็จะเป็นสถิติ 8 งวด หลักพันเป็นเลข 3 หลัก 10 รอบนี้หลัก 10 คือหลักร้อยคือเลข 9 9 3 ได้เท่ากับ 27 หลัก 10 เป็นเลข 7 7 3 เป็น 21 3 บวกกับ 7 ได้เท่ากับ 10 10 บวก 1 ได้เท่ากับ 11 นะคะ ได้เป็นเลข 7 งวดนะคะ คือเลข 1 แต่สูตรนี้นะคะ เท่าที่สังเกต เราดูจากตัวเลขย้อนหลังนะคะ ตั้งแต่งวดที่เราคำนวณวันที่ 14 นะคะ เราได้ที่หลักแรกเนี่ยคือเลขหลักหน่วย หน่วย หน่วย 10 หน่วย หน่วยนะคะ แล้วก็ข้ามไป1,001 งวด ต่อไปเป็นหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะคาดเดานะคะ สูตรนี้เน้นที่ 10 กับหน่วยเป็นหลักเลยนะคะ มีแค่งวดเดียวที่ไปเข้าเลข 3 ที่หลักพัน แต่ว่าก็เข้าหลักหน่วยด้วยเช่นกันนะคะ เท่าที่ดูสังเกตเพราะว่ารอบนี้มันเป็นเลข 3 ที่ 63 เข้าท้ายเข้าหัวเข้าท้ายเนาะแต่ว่าก่อนหน้านั้นแล้วก็หลังจากนั้นเข้าที่หลัก10แล้วก็หลักหน่วยตลอดเลยนะคะหลักร้อยไม่มีเข้าเลยนะ ถ้าคิดว่าน่าจะมานะคะก็น่าจะเป็นหลัก10หลักหน่วยเป็นหลักนะสำหรับเลข1นะคะใครที่ชอบก็สามารถเลือกเอาไปใช้ได้นะคะสถิติ7งวดงวดวันที่8ตุลาคมนี้นะคะเลขวิ่งตัวเดียวนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วสวัสดีค่ะ